มาได้อจ้าพวกเธอจ๋าหมูกระทะยั่วๆจ้า กินหมูกระทะที่บ้านคนเดียวสวยๆ วิแซ่บเนี่ย น้ำจิ้มดี ไปเลยน้ำจิ้มมาใหม่ นี่เลย น้ำจิ้มของแบรนด์เสือร้องไห้นะคะ เทลงให้เบิงเลย ไปได้มาจากแมคโครแม่พวกเธอจ๋า และสำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยเด้อจะบอกให้ นี่ ซื้อ 2 ขวด แถมฟรีทันที 1 ขวดแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าคุ้มแฮงพวกเธอลองไปหาซื้อมากินเบิงเด้อ น้ำจิ้มตาเสือร้องไห้ หาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะคะ นี่ มึงเนี่ยล่ะ ความเข้มข้นของน้ำจิ้มแม่เธอ รสชาตินัวกลมกล่อมแบบเวอร์ นี่ หมูสามชั้นชิ้นโตๆน้ำจิ้มฉ่ำๆหูย คือดี แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บแห้ง หมูกระทะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนะคะพวกเธอจ๋า เพราะว่าพวกหมูพวกวัตถุดิบต่างๆ มันก็ทั่วไปเหมือนกันหมด นี่ ถ้าได้น้ำจิ้มดีคือดีค่ะ เห็ดย่าง นี่ หูยแซ่บแห้ง มีน้ำซุปมาสดพร้อม มีแห้งครับ ดูค่ะ โอ้โหจึงๆ มะเขือเทศย่างก็อร่อยนะเธอ ฮ้อน กว่าจะตามหาเจอ น้ำจิ้มหมูกระทะดีๆแบบนี้ พอดีมีน้องมันแนะนำมาว่ายี่ห้อนี้แซ่บ ก็เลยซื้อมาลองกิน ครั้งแรกบอกได้เลยว่าติดใจ ฉ่ำๆ จิ้มเยอะก็ไม่เค็มค่ะ รสชาติของเขาจะแบบกลมกล่อมนะเธอ ที่สุดของความปัง <laughs> ไม่ต้องง้อร้านหมูกระทะแล้ว ทำกินที่บ้านก็อร่อยค่ะ กระเจี๊ยบย่างก็ฟิน แซ่บ ลองไปหาซื้อมากินนะคะทุกคนค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ ของแบรนด์เสือร้องไห้ อร่อยบอกต่อยั่วๆจ้า